คุณเคคือ Brand Manager ของ ICONCRAFT อันนี้คือผลิตภัณฑ์จาก
ค่ะ อันนี้เป็นผลิตภัณฑ์นะคะ
ICONCRAFT
เราเรียกว่าโครงการ Made by Beautiful People นะคะ คือการเปิดโอกาสให้กับผู้ประกอบการที่ด้อยโอกาสนะคะ แล้วก็คนพิการนะคะ รวมถึงสลัมคลองเตยนะคะ
อืม
ทัณฑสถานในโครงการกำลังใจนะคะ แล้วก็กลุ่มเด็กออทิสติกค่ะ สินค้าไทยอะค่ะ ตอนนี้มีคุณภาพ ถ้า ถ้าเปิดใจค่ะ
อืม
เราลอง ลอง ลองจากชิ้นเล็กๆ เราลองจากแก้วกาแฟ แก้วน้ำที่เราใช้เป็นประจำอะค่ะ
อืม อืม
มันจะทำให้เครื่องดื่มนั้น น้ำนั้นคุณอร่อยขึ้น เพราะการที่พอคุณมองแก้วเหล่านั้นน่ะ คุณจะรู้ว่าเงินที่คุณซื้อไปหรือของที่คุณใช้อยู่อะ ใครอยู่ข้างหลังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืม
ก็ถ้ายังไม่รู้ว่าอยากจะเริ่มต้นที่ตรงไหนอะค่ะ ไปดู Inspire ไปแวะชมที่ ICONCRAFT นะคะชั้น
อื ม ใช่
สี่ ชั้น ห้า ที่ไอคอนสยามค่ะ แล้วคุณจะหลงรักสินค้าไทยขึ้นมาเลยค่ะ
อืม สวัสดีค่ะคุณเค คุณเคคือ Brand Manager ของ ICONCRAFT
ค่ะ
ซึ่งข้างหลังเราแล้วก็ข้างหน้าเราวันนี้ โอ้โห ได้รับเกียรติมาช่วยแต่งเติมให้ดูสวยงาม อันนี้คือผลิตภัณฑ์จาก
ค่ะ อันนี้เป็นผลิตภัณฑ์นะคะ
ICONCRAFT
เราเรียกว่าโครงการ Made by Beautiful People นะคะ คือการเปิดโอกาสให้กับผู้ประกอบการที่ด้อยโอกาสนะคะ แล้วก็คนพิการนะคะ รวมถึงสลัมคลองเตยนะคะ
อืม
ทัณฑสถานในโครงการกำลังใจนะคะ แล้วก็กลุ่มเด็กออทิสติกค่ะ ก็อันนี้คือเนื่องจากว่า ICONCRAFT อะค่ะ เป็นแพลตฟอร์มค่ะ แห่งแรงบันดาลใจของช่างฝีมือไทยทั่วประเทศนะคะ
อืม
เรารวบรวมสินค้าหัตถศิลป์ในประเทศไทยนะคะ เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดค่ะ
อืม
ในพื้นที่ของเราประมาณเกือบ สี่พัน ตารางเมตรค่ะ เพื่อเชิดชูผู้ประกอบการและเป็นแรงบันดาลใจให้ทำในเรื่องของงานหัตถศิลป์ต่อไปนะคะ เราก็มีกลุ่มเปราะบางนะคะ
อืม
ที่ ที่จะต้องเกิดอาชีพ ตัว ICONCRAFT จึงเป็นแพลตฟอร์มค่ะ ที่พร้อมให้ทุกคนนะคะ มีพื้นที่มีอาชีพแบบยั่งยืนค่ะ เราดูแลผู้ประกอบการตั้งแต่เริ่มต้น develop product concept ไปด้วยกัน อะไรอย่างเงี้ยค่ะ รวมไปถึงการพัฒนา product ใหม่ๆ แล้วก็การเรียนรู้พัฒนาต่อยอดให้เกิดอาชีพแบบยั่งยืนค่ะ
คำว่าคอนเซปต์คือพื้นที่แห่งการให้โอกาส เมื่อสักครู่นี้ก็บอกว่าให้ทุกกลุ่ม ในนั้นหนึ่งในนั้นก็คือมีกลุ่มผู้ด้อยโอกาสกลุ่มเปราะบางต่างๆนานา ในการที่จะมาใช้พื้นที่ตรงนี้
ค่ะ
เล่าให้ฟังตรงนี้หน่อยสิคะว่าเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ เอ่อ ICONCRAFT เป็นดูแลภายใต้สยามพิวัตรนะคะ
อืม
จริงๆการทำธุรกิจของสยามพิวัตรค่ะ เราเรียกว่าวิถีสยามพิวัตรนะคะ หรือสยามพิวัตรเวย์ค่ะ
ค่ะ
เราสร้างศูนย์การค้าเพื่อเป็นพื้นที่แพลตฟอร์มแห่งการสร้างสรรค์ผลงานของคนไทย เพื่อเชิดชูแล้วก็ต่อยอดสร้างความภูมิใจให้กับประเทศคนไทยไปสู่เวทีโลกนะคะ เพราะฉะนั้นตัว ICONCRAFT อะค่ะ เกิดมาจากการสร้างไอคอนสยามค่ะ ซึ่งเป็นการคิดครบลูป
อืม
เราไม่ใช่แค่สร้างตึกริมแม่น้ำเจ้าพระยา เราสร้างพื้นที่แห่งแรงบันดาลใจ พื้นที่ที่แสดงศักยภาพของประเทศไทยค่ะ ถ้าสังเกตเห็นตัวไอคอนสยามเองอะค่ะ ตั้งทุกชั้นเรามีการใส่แพลตฟอร์มต่างๆ แล้วก็ inspire
อา
นะคะอัตลักษณ์ของความเป็นไทยค่ะ ส่วนตัว
อืม
ICONCRAFT เองอะค่ะ ก็จะเป็นการ innovation การดีไซน์ การใส่ ครีเอทีฟ เข้าไปในพื้นที่ เรานำเสนอสินค้าไทยในรูปแบบที่ทันสมัยค่ะ แล้วก็ทำยังไงให้ไม่เชย
อืม
ทำยังไงให้สู้กับเวทีโลกได้ แล้วก็
อืม
คนที่มาพบเห็นก็รู้สึกว่าไม่ต้องไปถึงทุกจังหวัด เรารวบรวมมาหมดแล้ว แล้วก็เป็นดีไซน์ที่ร่วมสมัยค่ะ
เอ๊ะอุ๋ยอะเคยเข้าไปใน ICONCRAFT แต่ความรู้สึกคือมันไม่ได้เหมือนเราเข้าไปดูของขายอะ
ใช่ค่ะ เรา เราไม่ได้เป็นซูเปอร์มาร์เก็ต เราไม่ได้เป็น Department Store ค่ะ เราจัดพื้นที่บน Concept Store ค่ะ คำว่า Concept Store คือทุกเรื่องราวทุกสินค้าที่เราคัดสรรที่เราเลือกเข้ามา มีเรื่องเล่าทั้งหมดโต๊ะ
อืม
ตู้เตียงห้องนอน อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อา
เรา เราเล่าเรื่องในการจัดเรียงวาง หรือการทำจุด Souvenir เราก็พูดถึงว่าของที่เราให้ เราให้ด้วยความ ความพูดมงคลหรือเราให้ด้วยโอกาสปีใหม่
อื ม
วันแม่ หรืออะไร หรือคอนเซปต์ประเทศไทย หรือยังไง ทุกอย่างเราเล่า เล่าเรื่องราวทั้งหมดค่ะ
แต่ทีนี้ในส่วนของความเป็นบางทีเอ่อสินค้าจากชาวบ้านมันอาจจะยังไม่มีดีไซน์แต่มันมีความแตกต่างมันมีการใช้วัตถุดิบและใช้หัตถกรรม
ค่ะ
มีการช่วยยังไงบ้างอะคะ
ต้องบอกว่าจริงๆแล้วค่ะ การคัดผู้ประกอบการนะคะ เข้ามาในร้าน ICONCRAFT อะค่ะ อย่างที่บอกเรา เราคัดคนที่ทำงานหัตถศิลป์ เพราะฉะนั้นนะคะ งานหัตถศิลป์ในทุกท้องถิ่นน่ะ จะมีเทคนิค
อื
จะมีวัสดุที่แตกต่างกันไป
ม
เพราะฉะนั้นคนเหล่านี้มีความเชี่ยวชาญค่ะ
อืม อืม
แต่ยังไม่มีดีไซน์
อา
เราก็เริ่มจากการที่ไปพัฒนา รูปแบบสินค้าและคุณภาพให้เขาแข็งแรงก่อน เราลงไปช่วยผู้ประกอบการตั้งแต่เริ่มต้น
อืม อ๋อ
ในเรื่องของดีไซน์สินค้า แพคเกจจิ้ง เพราะฉะนั้นเราสอนกันตั้งแต่เริ่มต้น
อ๋อ
เราสอนให้รู้จักการตั้งราคาแบบถูกต้อง เพราะฉะนั้นแต่เราไม่ได้บอกว่าให้เขาขายของแพง แต่เราทำให้ของอะมันมี value เหมาะสมกับราคา พัฒนาเพิ่มเติมจากจริงๆของบางอย่างเขาอาจจะขาย สิบ บาท ยี่สิบ บาท แต่พอเราเพิ่มดีไซน์ เพิ่มคุณภาพเข้าไป
อ๋ออืม
ซึ่งต้นทุนเขาไม่ได้เปลี่ยน เพราะฉะนั้นเขาสามารถทำให้ถึงราคาที่ตลาดยอมรับได้เงี้ยค่ะ
อืม แล้วเขาสนใจ เขาอยากมีพื้นที่ตรงนี้ อยากนำเอาสินค้าของเขามา
เอ่อ ในเฟซบุ๊กนะคะ ติดต่อ inbox นะคะ บอกว่าสนใจนะคะที่จะ
อื ม
ร่วมงานหรือว่าอยากจะส่งสินค้ามาขายอะไรเงี้ยค่ะ
อา
ให้ส่งรายละเอียดสินค้าค่ะ ชื่อเบอร์โทรติดต่อ ไอ จี เฟซบุ๊ก ต่างๆที่มีค่ะ
อืม
แล้วเดี๋ยวทีมงานนะคะก็จะติดต่อกลับไป ผ่านไม่ผ่านเราก็จะบอกว่า
อืม
เป็นยังไง ให้ไปพัฒนาแบบไหน
อ๋อ มีบอกด้วยเหรอคะ
ให้
ให้ไปพัฒนาด้วยอ๋อ
เราพร้อมบอกค่ะ ให้พัฒนากลับมาส่งการบ้านกลับมา
โอ้โฮ
ที่เหลือคือต้องช่วยตัวเองแล้วค่ะว่า
อื ม
สิ่งที่เราบอกไปแล้วถ้ากลับมาเราก็พร้อมยินดีรับทุกๆผู้ประกอบการค่ะ ทั้ง ทั้งผู้ประกอบการชาวไทยทั้งหมดหรือว่ากลุ่มเปราะบางค่ะ
อืม
ใช่
อืม
เราพาผู้ประกอบการนะคะไปสู่เวทีโลกค่ะ แต่คนที่ไปได้ก็จะต้องเป็นศักยภาพที่เป็นแรงขับเคลื่อนให้คนที่อยากจะดำเนินตามว่าถ้าคุณอยู่เฉยๆอะคุณก็จะไปไม่ถึงจุดนั้น
อืม อื ม อา
เราพาผู้ประกอบการนะคะไปสู่เวทีโลกค่ะ ล่าสุดเพิ่งกลับมาเลยค่ะ เราก็พาผู้ประกอบการกว่า สิบห้า รายไปออกบูธที่ปักกิ่งค่ะก็ได้รับการตอบรับดีมากๆ
โอ้โฮ
แล้วก็ผู้ประกอบการส่วนใหญ่ต้องพูดอย่างนี้ว่าเกือบทั้งหมดขายหมด แต่เราก็ไม่ได้สามารถที่จะเอาไปทั้งหมดได้แต่คนที่ไปได้ก็จะต้องเป็นศักยภาพที่เป็นแรงขับเคลื่อนให้คนที่อยากจะดำเนินตามว่าถ้าคุณอยู่เฉยๆอะคุณก็จะไปไม่ถึงจุดนั้น
ทั้งหมด อืม อื ม อุ๋ยมองอะมันคือการไปเพิ่มศักยภาพของกลุ่มเปราะบางที่เขาทำ และทำให้เขารู้สึกว่าเขามีศักดิ์ศรีในการประกอบอาชีพอะ มีตัวอย่างในการให้พื้นที่ตรงนี้กับเขาบ้างไหมคะ
ค่ะก็จริงๆอะถ้าเราเราทำกับหลากหลายแบรนด์มากก็ถ้าเริ่มแรกอย่างด้านหน้านะคะก็จะเป็นกลุ่มน้องเด็กออทิสติกค่ะ
ตัวไหนอะ อ๋อกระเป๋านี่ใช่ไหม
ก็จะเป็นกระเป๋าค่ะอันนี้จริงๆแล้วตัวเนี้ยค่ะเป็นลายเป็นเป็นลายแพลตฟอร์มของ
อา
ICONCRAFT คือลายปลาตะเพียนค่ะลายลายลายปลาตะเพียนเราเกิดจากการคำว่าในน้ำมีปลาในนามีข้าวความอุดมสมบูรณ์
อ๋อ ปลาตะเพียน ประเทศไทย
ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นน่ะค่ะตัว ICONCRAFT เองอะก็เลยมีมี pattern ปลาตะเพียนเข้ามาในโลโก้ค่ะ
อืม
เราก็บอกน้องค่ะว่าอยากให้น้องอะลองวาดรูปว่าใน inspire ของน้องๆอะปลาตะเพียนคืออะไร
อ
ในน้ำมีปืลาในนามีข้าวเป็นยังไงอย่างเงี้ยค่ะให้ให้วาดออกมา
ม ค่ะ
เขาก็วาดมือระบายสีค่ะเลยในปลาในปลาเลยมีข้าวอยู่ในท้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
เพราะฉะนั้นน่ะค่ะเราก็เลยเอาตัวลายที่น้องๆวาดอะค่ะมาทำเป็น pattern แล้วก็ทำลงในกระเป๋าเพราะว่าทุกลายก็เกิดจากการวาดมือขึ้นมา
อืม อ๋อ
จริงๆค่ะ ใช
อันนี้คือน้องกลุ่มออทิสติก
่ กลุ่มออทิสติกค่ะ
อา
ส่วนอันอันผ้าขนหนูอะค่ะก็จะเป็นเด็กพิการบ้านปากเกร็ดค่ะ
ค่ะ อ๋อ
ก็คือทางคุณครูอะค่ะก็ก็ไม่อยากหารายได้เพื่อให้เลี้ยงหรือมีเงินค่าอาหารกลางวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
เขาก็ไม่มี material อะไรมากนักเขาก็มีแค่ผ้าขนหนูเราก็บอกว่างั้นทำยังไงดีให้ผ้าขนหนูเนี่ยดูน่าสนใจเล่าเรื่องได้
อืม
มันก็เลยเกิดที่มาการมัดเป็นตุ๊กตาแล้วให้น้องๆอะแปะหน้าตาม
อืม
inspire
อ๋อ ก็ ต หลากหลายเลย
ก็ตามหลากหลายเลยทุกอันไม่เหมือนกันเพราะว่าเด็กช่วยกันแปะว่ามีหูหนึ่งมีตาหนึ่งตาสองตาบ้างหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะเป็นอีกอันที่ทำให้เด็กๆก็ได้เข้ามามีบทบาทเข้าร่วมในการทำเรื่องราวเหล่านี้มีอาชีพค่ะ
เออ อา อา อื ม ทราบว่ามีการทำโครงการ Local Hero สู่เวทีระดับโลกด้วยคือยังไงอะคะ?
ค่ะ ก็อย่างที่บอกค่ะว่าเราอะค่ะเชิดชูผู้ประกอบการเราพาผู้ประกอบการนะคะไปสู่เวทีโลกค่ะที่ผ่านมาปีที่แล้วเราก็พาผู้ประกอบการเกือบยี่สิบรายอะค่ะไปออกงาน Trade Show ที่ญี่ปุ่นค่ะเป็นผู้ประกอบการที่ทำเสื้อผ้าแฟชั่นค่ะ
อ๋อ ใน
ใน ICONCRAFT ค่ะใช่ค่ะ
ICONCRAFT เนี่ยเหรอคะ? เออ
แล้วก็ปีนี้เราพาผู้ประกอบการเกือบห้าสิบรายไปงาน Thai Festival ที่เวียดนามค่ะเราก็อะลองทดลองขายนะคะล่าสุดเพิ่งกลับมาเลยค่ะเราก็พาผู้ประกอบการกว่าสิบห้ารายไปออกบูธที่ปักกิ่งค่ะก็ได้รับ้การตอบรับดีมากๆแล้วก็ผู้ประกอบการส่วนใหญ่ต้องพูดอย่างงี้ว่าเกือบทั้งหมดขายหมดภูมิใจกับสิ่งที่ทำและทำต่อว่าสินค้าไทยจริงๆแล้วก็ไม่ได้แพ้ชาติใดด้วยคุณภาพด้วยดีไซน์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม โอ อืม ให้อุ๋ยถามเป็นความรู้หน่อยสิคะว่าอย่างเวลาเราเอาสินค้าเราไป ให้เมืองนอกดูเนี่ย แล้ว อ่ะโอเค ขายหมด แล้วมันจะมีการ feedback ยังไงต่อจากนั้น นอกจากอ่ะต่างประเทศเขาได้รับรู้ว่าเรามีสินค้าดี
คืออันนี้ต้องบอกว่ามันมันมีสองแง่มุมนะคะ ทั้ง บี ทู บี แล้วก็ บี ทู ซี ค่ะ ด้าน บีทู
อืม
บี อ่ะเขาก็เปิดโอกาสให้เขาสามารถรับออเดอร์กับต่างชาติใช่ค่ะแล้วก็
อ๋อ ต่างชาติได้โดยตรง อา
สร้างความเชื่อมั่นว่า
อา
ตัวแบรนด์เองสามารถที่จะมีศักยภาพในการทำธุรกิจแบบ
อืม อืม
professional ค่ะเขาไปสู่เวทีนั้นแล้ว แสดงว่าเขามีความพร้อม แล้วก็
อืม
รับออเดอร์มาแล้วไม่หาย
อืม
พร้อมที่จะส่งออเดอร์ได้ตามที่ได้รับมาอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
ส่วน บี ทู ซี คือการได้ลูกค้าที่มาดูเขาก็จะเป็นการบอกต่อ
อืม
ในเรื่องของผลิตภัณฑ์สินค้าที่ได้รับการการันตี การที่ไปอยู่ตรงนั้นนะคะ ไม่ใช่ว่าใครก็ไปได้ ทุกคนก็ต้องพร้อม
อืม
แล้วก็พร้อมที่จะพัฒนา เราก็คัดเลือกนะคะ ต้องบอกว่าเราไม่ เรามีผู้ประกอบการอยู่ในภายใต้ใน ICONCRAFT อะค่ะ สองพัน กว่าแบรนด์นะคะ แต่เราก็ไม่ได้สามารถที่จะเอาไปทั้งหมดได้
ทั้งหมด อืม
แต่คนที่ไปได้ก็จะต้องเป็นศักยภาพที่เป็นแรงขับเคลื่อนให้คนที่อยากจะดำเนินตามว่าถ้าคุณอยู่เฉยๆอะคุณก็จะไปไม่ถึงจุดนั้น
อื ม อา
เพราะฉะนั้นค่ะ อย่างที่บอกเราดูแลเราประคบประหงม แต่ก็ต้องดิ้นรนผลักดันใช่ค่ะ
อื ม ต้องช่วยด้วย
เพื่อที่จะเติบโตไปด้วยกันค่ะ
อืม
สินค้าไทยอะค่ะ ตอนนี้มีคุณภาพ ถ้า ถ้าเปิดใจค่ะ
อืม
เราลอง ลอง ลองจากชิ้นเล็กๆ เราลองจากแก้วกาแฟ แก้วน้ำที่เราใช้เป็นประจำอะค่ะ
อืม อืม
คุณจะรู้ว่าเงินที่คุณซื้อไปหรือของที่คุณใช้อยู่อะ ใครอยู่ข้างหลังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ๆ
สินค้าไทยอะค่ะ ตอนนี้มีคุณภาพ ถ้า ถ้าเปิดใจค่ะ
อืม
เราลอง ลอง ลองจากชิ้นเล็กๆ เราลองจากแก้วกาแฟแก้วน้ำที่เราใช้เป็นประจำอะค่ะ
อืม อืม
มันจะทำให้เครื่องดื่มนั้น น้ำนั้นคุณอร่อยขึ้น เพราะการที่พอคุณมองแก้วเหล่านั้นน่ะ คุณจะรู้ว่าเงินที่คุณซื้อไปหรือของที่คุณใช้อยู่อะ ใครอยู่ข้างหลังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ๆ
ก็ถ้ายังไม่รู้ว่าอยากจะเริ่มต้นที่ตรงไหนอะค่ะ ไปดู inspire ไปแวะชมที่ ICONCRAFT นะคะชั้น
อื ม ใช่
สี่ ชั้น ห้า ที่ ICONSIAM ค่ะ แล้วคุณจะหลงรักสินค้าไทยขึ้นมาเลยค่ะ
ส่วนมากเราจะเจอผลิตภัณฑ์ที่ในส่วนของคนพิการจะรู้สึกว่าซื้อเพราะความสงสาร ซื้อเพราะความแบบ แล้วมันก็จบ แต่ตอนนี้เรากำลังสร้างให้สินค้าของเขาอะมี มีความ มีความมีศักดิ์ศรี มีความ มีมูลค่า ปกติก็จะมองแต่ว่า อ่า ซื้อไปด้วยความสงสารนะ
ค่ะคือต้องบอกอย่างงี้ค่ะว่า พื้นที่ ICONCRAFT อะค่ะ อย่างที่บอกว่าเราจัดเรียงสินค้าไม่ได้แบ่งแยก เรามีความเท่าเทียมในการเล่าเรื่อง
อืม
เพราะฉะนั้นค่ะ สินค้าทุกตัวที่วางอยู่อะค่ะ มันจะ shine ออกมา
อืม ด้วยตัวของมันเอง <chuckles>
ตามด้วยตัวของมันเอง และคุณจะได้รับรู้ในต่อเมื่อคุณพลิกป้ายหรืออ่าน story ข้าง
อืม แล้วก็จะว้าวเลยนะ <chuckles>
ๆ แล้วคุณก็จะยิ่งว้าว
อื
แบบ
มอืม
เราทำป้าย Storytelling หมด เราให้รู้ว่ากว่าแก้วใบเนี้ยมันจะเกิดขึ้นมายังไง มันปั้นมือยังไง
อื
มันวาดยังไง
ม
มันลงสีแบบไหน เพื่อให้คุณรู้สึกคุ้มค่า เรายังมี Thank you card ว่ารายได้ที่คุณซื้อมาเนี่ย support ใคร
อืม โอ้โฮ
ส่งถึงใครบ้าง อย่างเงี้ยค่ะ
คนซื้อก็อิ่มเอม
ใช่ค่ะ คือเราตั้งใจให้ ให้ของทุกอย่างในร้านน่ะ เพิ่มกำลังใจให้กับทุกคนที่ได้เห็นหรือได้
อื
ส ได้ได้สนับสนุนค่ะ
ม อืม ทราบว่ามีแคมเปญอีกแคมเปญหนึ่งชื่อว่า Thai Take Thai Hero
ค่ะ
คือ
เนื่องจากเราเปิดร้านนี้มาจะครบ เจ็ด ปีนะคะ พฤ เอ่อ เดือนพฤศจิกายนนี้ครบ เจ็ด ปีค่ะ ก็เรา เราทำเรื่อง Thai Textile Hero มาตลอดตั้งแต่เปิดมาค่ะ แล้วก็เป็นแคมเปญที่ต้องบอกว่าเป็น Success แล้วก็เป็น เป็น Key Message หลักที่เราส่งถึงคนไทยนะคะ ให้ ให้หันกลับมาใส่ผ้าไทยรวมถึงมีโครงการผ้าไทยใส่ให้สนุกนะคะ
อื ม
ตามรอยพระราชดำริของทูลกระหม่อมนะคะ เจ้าฟ้าหญิงสิริวัณณวรีนารีรัตน์ เพราะฉะนั้นค่ะ เราทำเรื่องผ้าไทย เรามีโซนนะคะ ชื่อโซนผ้าไทย โซน Textile อะค่ะ ที่รวบรวมผ้าไทย แล้วก็ทำให้เสื้อผ้า ผ้าไหม ผ้าฝ้าย ผ้าบาติก สามารถใช้ในชีวิตประจำวันได้ค่ะ
อ้อสำคัญ เพราะว่า
แล้วก็เราก็มีพรอเจกต์ใช่ค่ะ
มันดูไกลนะคะ
เรา เราสามารถ เราอยากให้ทุกคน แทนที่จะซื้อเสื้อผ้าตัวละ เจ็ดแปดพัน ที่เป็นอุตสาหกรรม แต่อันเนี้ยมันเป็นเสื้อผ้าที่ชาวบ้านตั้งใจ
อืม
ทอด้วยหัวใจ แล้วก็ตัดเย็บด้วยช่างฝีมือที่เป็นคนไทย
อืม
เราทำพรอเจกต์ S-Craft ค่ะ เป็น เอ่อ คอลเลกชันพิเศษค่ะ ที่ได้รับพระราชเมตตาจากท่านหญิงอะนะคะ คือเป็น
อืม
Craftsmanship ค่ะ เกิดจากการนำผ้าส่วนพระองค์ค่ะ ที่เสด็จในเรื่องของพระราชกรณียกิจในการทำเรื่องผ้าไทยอะค่ะ
ค่ะ
นำมาทำกระเป๋าพิเศษในคอลเลกชันแรก
อ๋อ
ๆ หลังจากนั้นค่ะ มันก็ได้รับการตอบรับ แล้วเราก็จะมีคอลเลกชันพิเศษปีนี้ก็ พิเศษมากๆ โดยการนำผ้าสี่ภาคค่ะ มาออกแบบนะคะ กระเป๋าเพื่อให้เกิดการใช้งานได้จริง Luxury หรูหราร่วมสมัยค่ะ
อื ม
แล้วก็มีใบพิเศษค่ะ ไม่มีที่ไหนทำมาก่อน เราเอาผ้าของศิลปินแห่งชาติและครูศิลป์ค่ะ มาตัดกระเป๋า เอ่อ ทางศิลปินแห่งชาติก็จะเป็นบ้านคำปุนค่ะ
อืม
อาจารย์มีชัยแต้สุริยานะคะ
อ๋อ
แล้วก็ทางครูศิลป์ก็จะเป็นอาจารย์วิริยธรรมค่ะ ค่ะ ตระกูลเงินไทยของบ้านจันโสมาค่ะ นอกจากนี้ค่ะ
อืม
ก่อนหน้านี้เราทำโปรเจกต์ค่ะ เราพา ICONCRAFT และผู้ประกอบการไปสู่เวทีโลกแบบแท้จริงค่ะ ก็คือเราทำงานร่วมกับ UNESCO ค่ะ ประเทศไทยอะค่ะ มี เจ็ด นะคะ จังหวัด Creative City ที่ได้รับรางวัลนะคะ จาก สามร้อยห้าสิบ ประเทศทั่วโลกนะคะเราได้ตั้ง
อืม
เจ็ดประเทศค่ะ
อืม
เราก็นำผู้ประกอบการนะคะ เจ็ด จังหวัดนั้นเอาไป match นะคะ collab กับดีไซเนอร์ค่ะ
อื้อฮือ
ก็ทำคอลเลกชันพิเศษขึ้นมา แล้วก็รายได้หลังหักค่าใช้จ่ายทั้งหมด ก็บริจาคเข้า UNESCO ค่ะ
อ๋อ
แล้วก็มีทูลกระหม่อมก็ถวายกระเป๋ามาบริจาคค่ะ ก็จะเป็นกับอาจารย์วีระธรรมกับแบรนด์สิริวัณวรีค่ะ
อยากฝากถึงนักช็อปที่กำลังมองหาสินค้าบางอย่างที่ไม่ใช่แค่ความสวยงาม แต่มันมีความหมายอะไรบางอย่างซ่อนอยู่
ค่ะ ก็จริงๆนะคะ อยาก อยากจะฝากค่ะ พี่น้องประชาชนชาวไทยทุกท่านน่ะนะคะ หรือรวมถึงกลุ่มลูกค้าต่างชาติต่างๆนะคะ สินค้าไทยอะค่ะ ตอนนี้มีคุณภาพ ถ้า ถ้าเปิดใจค่ะ
อืม
เราลอง ลอง ลองจากชิ้นเล็กๆ เราลองจากแก้วกาแฟแก้วน้ำที่เราใช้เป็นประจำอะค่ะ
อืม อืม
มันจะทำให้เครื่องดื่มนั้น น้ำนั้นคุณอร่อยขึ้น เพราะการที่พอคุณมองแก้วเหล่านั้นน่ะ คุณจะรู้ว่าเงินที่คุณซื้อไปหรือของที่คุณใช้อยู่อะ ใครอยู่ข้างหลัง อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ๆ
หรือแม้กระทั่งเสื้อผ้านะคะ ณ วันเนี้ยผ้าไทยต่างๆก็ไม่เชยแล้ว สามารถใส่ในชีวิตประจำวันได้ แล้วเวลามีคนมาถามว่า อุ๊ย เสื้อสวยจังซื้อที่ไหน เราก็ภาคภูมิใจที่จะ
อืม อืมใช่
นำเสนอ แล้วก็สามารถส่งต่อว่า เฮ้ย เราใส่งานที่เป็นงานฝีมือ เราซัพพอร์ตผู้ประกอบการ รายได้เหล่านี้ส่งไปถึงชุมชนจริงๆ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นก็อยากให้ทุกคนสนับสนุนสินค้าไทยค่ะ ก็ถ้ายังไม่รู้ว่าอยากจะเริ่มต้นที่ตรงไหนอะค่ะ
อืม
ไปดู Inspire ไปแวะชมที่ ICONCRAFT นะคะชั้น
อื ม ใช่
สี่ ชั้น ห้า ที่ไอคอนสยามค่ะ แล้วคุณจะหลงรักสินค้าไทยขึ้นมาเลยค่ะ
อืม แล้วก็กลับมาด้วยแรงบันดาลใจอะไรบางอย่างก็ได้
ใช่ค่ะ
วันนี้ขอบคุณคุณเคมากๆเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ